สวัสดีอีกคลิปครับผม มื้อนี้ก็บรรยากาศดีๆครับฝนตกเบิดมือเบิดเว้น สองมือซ้อนแล้วครับ อำเภอเลาสโกกจังหวัดอุบลครับ เพิ่นก็ได้มาติดต่อไปดึงรถขึ้นจากหล่มให้ครับคันแท้ขาดเพิ่นไปตันคันแท้ขี่รถกระบะไปครับ ก็สิขึ้นไปดึงให้เพิ่นครับสิเอา L สี่สิบ เข้าไปครับวันนี้รับจ๊อบจักหน่อยครับ ไปกันครับผมบรรยากาศดีแฮงครับฝนตกจืนเบิด เอาโซ่ขึ้นรถกันครับผม งานดึงรถกระบะส่วนมากสิเอาสี่สิบไปครับ บ่ได้สตาร์ทโดนละ รับจอบไปเลยครับ คลิปสิถ่ายก็บ่มีถ่ายครับช่วงนี้บ่มีงานฝนตกน้ำท่วม น้ำท่วมสนั่นครับผม คนเก็บปลาเบิ่นก็หลายหลาย โอ้คนมันมาเอาบุญนะเนาะบ้าน ดึงถอยหลังเลยไป
อู้โสคือรักเลย
นักกันไงมันยาวเลย
ของอยู่ในบ้าน
ของแต่เนี่ยผมก็ได้ขนาดไอ้มุดได้อยู่บ่ซั่น
เดี๋ยวสั่งทานมาทานเด้อ ของเนี่ยครับนี่ ดึงฟังไหนละ <coughs> ดึงฟังนี่บอกขั้นเม็ดนั่น หนาวออกมันจะก่อมันจะยางก่อมัน เอ้ย
มันเป็นบวกเนาะ ยกขึ้นมาเห็นทางสูงได้มันขอบมันขอบมัน
ไป โดนนะจะไม่เห็น
ยกขึ้นมาอีก เขาเลยพ่อ
ไปไปพ่อถอยไปมันถอยไปเอาไม่ออกนี่ มาเลยต้องขึ้นตรงนั้น ไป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 
เกินง่ายแล้วครับติดบ่นัก ลากเงาเลยครับ หยานลมอีก พ่อแล้วครับมันว่า รถหกล้อ มันหาร้อยว่าเราเอาแต่ว่ารถแมคโครเขาจอดจะหันอยู่จะเขาสิขุดมือใด
รถหกล้อเขาไปอยู่
ขาดได้ครับน้ำแห้ง
โอ้ยเพื่อนขาดเลย
ที่แหลมมันขาดได้หน่อยไว้
ขาดเลยนะฉันตัวไหนไปหาค้อนใหม่มาใส่เพียงค้อนใส่กันเลยว่ะ
<laughs> เขาก็งามน้ำออกเลย
น้ำเมื่อด้วยนะหาเขา มาตึงเลยนะ
แม่น ขาดป้องเดียวนี่บอก
เออ
ล้มรถสิบล้อซ้ำวาแล้วหน่อย
สองรถ ถึงสองรถหกล้อ
ปีนี้ฝนก็ดี
แล้วไปกินปิ้งปลา
อันนี้คลองหน่อยครับน้ำยังถ่วมเบิดคู่หวยก็จนขาด เขาก็งามครับ โตหวยใหญ่อันจะถ่วมเถียงผมนะครับ รถก็ดึงขึ้นแล้วครับผม เขาก็งามงามแต่ว่าคู่หวยขาดเพิ่นจะเอาดินมาใส่ก็ยังมาเกลียดถมให้เพิ่น ครับผมคลิปนี้ก็คลิปสั้นครับ ก็บ่มีหยังหลายครับ มารับจอบดึงรถ ครับผมจะได้ก็ฝากกดติดตามกด กระดิ่งแหด้วยครับผมกดแชร์กดไลค์ให้นำ ครับผมสวัสดีครับ
ปลาเนาะ